โอเคค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะพี่หวานจะมาทำการเอาชีวิตรอดหนีจาก John Wick นั่นเองค่ะทุกคนซึ่ง John Wick คนนี้นะคะทุกคนการเป็นคนว่าจ้างให้มาฆ่าหวานนั่นเองค่ะทุกคนการเนี่ยโคตรใจร้ายเลยทำไมต้องให้มาล่าค่าหัวกันด้วยเนี่ยซึ่งในคลิปจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูในคลิปกันเอาเองนะแต่ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หวานด้วยนะงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยยาฮู โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยอะทุกคนแต่ว่าวันนี้นะคะทุกคนก็ยังคงคอนเซปต์แบบว่ามาคนเดียวแบบเหงาๆเหมือนเดิมนะคะทุกคนซึ่งวันเนี่ยโอเอ๊ะเฮ้เดี๋ยวไฟไหม้ทุกคนไฟโอ๊ยโอ๊ยไฟไหม้โอ๊ยน้ำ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 โอ๊ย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 โอ้โอ๊ยทำไมอยู่ดีไฟลุกลามได้เนี่ยโหนี่มันน่ากลัวกันไปหรือเปล่าเนี่ยทุกคนอย่าบอกนะว่าเราโดนแกล้งอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยให้ตายเถอะใครมันแกล้งอีกแล้ววะเนี่ยไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยกดแท็บก็ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยเอ๊ะอะไรนักหนาเนี่ยมีใครแกล้งหรือเปล่ามาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันจะบอกให้ออกไปจากเซิร์ฟของฉันเดี๋ยวนี้ ไม่มีสัญญาณตอบรับอะไรเลยทุกคนมักจะเป็นงี้ตลอดเลยเดี๋ยวเราจะรู้กันนะคะทุกคนว่าวันนี้จะมีอะไรแปลกๆอีกหรือเปล่าขอเถอะขออย่ามีเลยเพราะว่าฉันจะท้อกับการเอาชีวิตรอดแล้วนะไปทุกคนเอาเป็นว่าเราจะทำการหาอาหารกันนะเพราะว่าตรงนี้อาหารค่อนข้างจะเยอะเลยมันเป็นแบบเหมือนเป็นสวนแบบสวนโล่งๆอ่ะทุกคนแบบว่ามีพวกป่าไม้มีพวกต้นไม้แล้วก็อาหารอะไรอย่างนี้โอเคตอนนี้เราก็ได้เยอะแล้วนะคะเอาเป็นว่าเราจะไปที่ไหนกันดีนะมันมีหอคอยอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็มีเจ้ายีราฟแล้วก็เจ้าช้างนะคะโอ้ทุกคนช้างอยู่เป็นฝูงเลยนี่ไหนวันขอไปดูซิว่าหอคอยจะมีพ่อมดหรือว่ามีอะไรอย่างทำนองนั้นหรือเปล่าเผื่อมันจะมีกล่องนะทุกคนเออเสียงฮะอย่าบอกนะว่า skeleton ถือปืนอะหรือว่าซอมบี้ถือปืน โอ้ไม่เอานะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มืดเลยอะทำไมมันถึงมีมีเร็วจังเลยอะทุกคนมันรีบวิ่งไปดีกว่าอันตรายอันตรายอันตรายฮึบฮึบฮึบโอ้ยโอ้ยเสียงอะไรอะฮะเดี๋ยวนั่นมันเมื่อกี้มันอะไรอะ โอ้ยโอ้ยเสียงอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงดังมากโอ้ย เอายีราฟเอาเอาเจ้าช้างเอาเจ้าช้างจะเอ๊ะฮะอ่ะเอา เอา เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมจังหวะยิงปืนแปลกๆวะทุกคนโอ้ยโอ้ยเสียงดังมากเสียงดังมากโอ้ยเสียงดังมากโอ้ โอ้ยทุกคนเมื่อกี้ทำไมทำนองยิงปืนมันเสียงแปลกๆมันแบบอะไรวะตึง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 อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนมันเหมือนจังหวะสามช่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยหวั่นว่าเราโดนแกล้งแน่ๆเลยทุกคนฉันไม่ยอมออกไปให้แกแกล้งหรอกเราจะเข้ามาอยู่ในหอคอยอย่างเดียวทุกคนเออทุกคนหวานแบบว่าช่วงนี้นะคะแบบเอ๊ะโอ้ยตกใจหมดโอ้ยทุกคนมันตาแดงโอ้ยทุกคนไม่มีไม่มีอาวุธเลยอะโอ้ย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 ทุกคนโอ้ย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 ทุกคนมันทำร้ายเรา โอ้ยอย่าอย่าทำอะไรฉันนะโอ้ยทุกคนมันมองไม่เห็นอะโอ้ยโอ้ยทุกคนอะพอมดมันจะฆ่าเรา อ้าว ที่เมื่อกี้มีเสียงปืนอ่ะ <laughs> ตายแล้วอ่ะแล้วมาเกิดที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เอ๊ะทำไมตรงนี้มีหอคอยด้วยอ่ะ อ้าว อ้าว เฮ้อ้าว เอ้ยมีรูตรงนี้ด้วย แล้วอ้าวพ่อมดตายแล้วพ่อมดตาแดงตายแล้วอ่ะอุ้ยนี่ก็คือวิญญาณของเขานะคะทุกคนอโหสิกรรมให้นะคะเอานี้ให้แล้วกันเฮ้ยแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะไหนทุกคนไหนดูกล่องที่มีอะไรโอ๊ย โอ๊ะ ฮะ What the fuck ทำไมอยู่ๆถึงระเบิดได้ล่ะมีระเบิดเอ๊ะ ที เอ็น ที ทุกคนทำไมมีอ้ายอยู่ตรงนี้ เอ้ยอะไรกันเนี่ยทุกคนทำไมมันมีแต่เลือดอะ อ้าวหูจะตายจะตายแล้วอ่ะเออเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคนเมื่อกี้หวานจะพูดว่าอะไรนะมันบอกว่าเออช่วงนี้นะคะอาจจะลงคลิปช้าหรือว่าอะไรก็ต้องขออภัยด้วยค่ะเพราะช่วงนี้หวานค่อนข้างจะดูหนังเยอะโอ๊ยอะไรอีกเนี่ย เฮ้ยอ๋ออืมก็คือหนังที่หวานดูช่วงนี้นะคะทุกคนเป็นหนังแนวต่อสู้แนวบู๊นั่นเองค่ะทุกคนแนวยิงปืนแต่ว่าวันนี้แบบว่ามันอาจจะเป็นโชคร้ายของเราที่เจอแบบว่าแต่ปืนเจอแต่ระเบิดอะไรก็ไม่รู้ทุกคนแล้วคนจะ ปืนอีกแล้วอ่ะมันคืออะไรโอ้ยปืนอีกแล้วใครมันยิงล่ะโอ้ยโอ้ยทุกคนนี่หวานบอกว่าหวานดูหนังเกี่ยวกับยิงปืนมาไม่ต้องไม่ได้แปลว่าหวานจะต้องมาทำเอาชีวิตรอดเกี่ยวกับยิงปืนซะหน่อย ใครมันยิงแล้ววะหวานหาไม่เห็นตัวเลยอะถ้าเป็นซอมบี้มันก็ต้องโดนไฟเผาสิหรือว่าเป็น skeleton ก็ต้องโดนไฟเผาแต่นี่ไม่มีอะไรเลยอะแต่หวานจะลองยืนเฉยๆนะดูซิว่าจะมีใครออกมาหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามีใครออกมาปุ๊บแปลว่าเราโดนแกล้งชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนว่าการมาแกล้งเราเปล่าวะ หวานว่าการต้องมาแกล้งหวานโอ๊ยตกใจหมดเลยใครเนี่ย John Wick ฮะอย่าบอกนะว่าคนที่ไล่ยิงฉันมาตลอดทางก็คือคุณนะ John Wick โอ้ยนี่ฉันไม่ได้ไปฆ่าหมาคุณซะหน่อยคุณจะมาไล่ยิงฉันทำไมเนี่ยฉันมาตามหาคนคนไหนคนอะไรใครฉันไม่ได้ฆ่าหมาคุณนะคุณจะมาตามใครฉันไม่รู้ฉันอยู่ป่าคนเดียวเนี่ยไม่เห็นมีใครเลยตั้งแต่เข้ามาเนี่ยทุกคนตกใจหมดเลยอยู่ดีๆก็โผล่ตรงหน้า คนชื่อหวานฉันมาล่าค่าหัวมีคนจ้าง โอ้ผมขาวๆสีส้มโอ้โหยผมขาวๆสีส้มอีกแล้วเหรอต้องเป็นการแน่เลยทุกคนด้วยการว่าจ้างให้ John Wick มาฆ่าเราเลยเหรอไม่ได้ไม่ได้ห้ามให้เขารู้เด็ดขาดว่าเราชื่อหวานเอ่อคนชื่อหวานเหรอคะอ๋อหนูหนูรู้จักค่ะหนูรู้เขาเอ่อเดินไปทางนู้นหนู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 เดินไปทางนู้นหนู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 เขาไปกับคนผมสี ส้มกับผ้าคาดหัวสีขาวค่ะนู่นนู่นไปทางนู้นนู่นแล้วเธอชื่ออะไรเอ่อชื่อ มีหวานก็ต้องมีแล้วเปรี้ยวค่ะชื่อเปรี้ยวเปรี้ยวแบบอุ้ยเปรี้ยวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเปรี้ยวแบบมะนาวอะไรเงี้ยใช่ค่ะส่วนคนชื่อหวานก็นู่นอยู่ตรงนู้นนู่นเขาเดินไปแต่การบอกมาว่าคนชื่อหวานผมสองสีนะโอ้แย่แล้วทุกคนอ๋อไม่ใช่ค่ะอันนี้หนูไม่ได้ผมสองสีอันนี้หนูผมงอกค่ะผมงอกจริงๆผมหนูเป็นสีแดงแต่ว่าผมขาวเพราะว่ามันงอกเฉยๆค่ะเฮ้คุณอย่ามาดูใกล้แบบนี้สิคะโอ้ใจไม่ค่อยดีเลย คนเอาไงดีทำไมการต้องจ้างคนมาฆ่าตลอดเลยทุกคนเออโอ๊ยโอ๊ยอะอะไรคะ คือคุณเอาเลื่อยออกมาทำไมคะคุณไม่ไปตามหาคนชื่อหวานเหรอนั่นน่ะโอ๊ยโอ๊ยก็บอกว่าเขาเดินไปโอ๊ยทุกคนเขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อเราอะเราชื่อเปรี้ยวนะเราชื่อเปรี้ยวผมขาวเพราะมันงอกต่างหากเราโอ๊ย ทุกคนเอาไงดีเอาไงดีเอาโอ๊ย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 จุกจุกจุกโอ๊ยจุกจุกฮึบฮึบมาดิมาดิฮึบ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 โอ้เขายิงไม่โดนเลยทุกคนโอ้ทุกคนทำไมจอเขาบอกว่า John Wick ยิงปืนแม่นแต่ไม่เห็นยิงโดนเราเลยโอ๊ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วจะตายแล้วโอ๊ยโอ๊ยทุกคนการมันเป็นบ้าเลยชอบจ้างคนมาฆ่าเราเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยนั่นไงโดนจนได้ ว่าแล้วโอ้ my god โบ เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยทุกคนได้รับเงินหนึ่งล้านโอ้โหนี่ค่าจ้างโอ้โหอะไรเนี่ยนี่การจ้างไปตั้งล้านล้านบาทเพื่อมาเพื่อมาแกล้งเราเลยเหรอโอ้ อ้าเดี๋ยวฉันตายไปแล้วนี่จะตามมาทำไมอีกเนี่ยนี่เราอุตส่าห์มาเกิดที่ใหม่แล้วทุกคนเขายังตามมาอีกเหรอแย่ทุกคนมันต้องทำไงดีจะต้องโทรหาการแล้วมั้งเนี่ย เออเขาไปหรือยังเนี่ย เขาไปแล้วนะ คิดว่าไปแล้วมั้ง เออเออเขายังไม่ไปเขายังอยู่เขายังอยู่ เฮ้ยเอาไงดีไปหลบที่ไหนดีเนี่ยเอออึบฮึบฮึบฮึบโอเคอยู่แถวแถวแถวหลังต้นไม้แล้วกันทุกคนเขาน่าจะหาแล้วไม่เจอฮึบโอเค โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยแล้วเนี่ย
A few minutes later.
เอออะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอ้าเดี๋ยวคุณขับรถมาเลยเหรอ คนดูเขาจะไม่ยอมจริงๆว่ะโอ้ดูสิดูเขาซ้ำศพแล้วด้วยอ่ะว่าหวานลองโทรหาการดีกว่าทุกคนหวานจะถามว่าทำไมเขาต้องจ้าง John Wick มาฆ่าเราด้วยเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะทุกคนหวานขอโทรหาการก่อน ฮัลโหลการ
ฮัลโหล
แกทำอะไรอยู่เนี่ย
เขากำลังนั่งกินข้าวอยู่ครับสุดสวย
การวันนี้อ่ะเขาอัดคลิปเอาชีวิตรอดแล้วทีนี้เขาเจอ John Wick อ่ะ John Wick บอกว่าแกว่าจ้างให้ John Wick มาฆ่าเขา
อืม ไม่ใช่ละมั้ง
ไม่ใช่อะไรก็มันบอกว่าผมสีขาว
เขาไม่ได้จ้างจอห์นวิกแต่ว่าเขาเป็น John Wick
ฮะ อะไรนะการนี่แกมาแกล้งเขา นี่แกมาแกล้งเขาอีกแล้วเหรอการอะไรของแกเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยกะนั่นไงกัดมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม
ได
ก็อย่าลืม้กดไลค์กด subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
ได้ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าเขาจะแก้แค้นแกให้ได้การ